นาทีนี้ไม่มีอะไรมาแรงไปกว่าตลาดปากน้ำแล้วป้าทุกคนของกินคือแฟตมากแล้วบอกเลยว่าแต่ละร้านคือคิวแน่นสุดเอาดีๆมาที่นี่คือครบจบในที่เดียวเลยอะแล้วคือน่ากินไปหมดยิ่งตอนเย็นๆนะคนคือเยอะมากเปิดมาด้วยร้านแรกร้านชีสเค้กเจ้าดังก็คือมารอคิวตั้งแต่4 โมงรู้เลยว่าทำไมร้านนี้ถึง mass ตัวชีสเค้กเขาคือแบบมันเนื้อแน่นมากทุกคนให้ดูความเนื้อแน่นของเค้กใกล้ๆกัดเข้าไปคือหอมชีสเป็นแบบชีสเค้กที่ถูกต้องมาถึงปากน้ำจะขาดไมโลดิบไปได้ไง วันไหนน้ำตาลตกคือต้องจัดเลยต้องร้านในตำนานหนิงนมสดเลยหรือจะเป็นยำหมูสับล้นๆที่ mass มากอยู่ตอนนี้แล้วดูความเครื่องยำทุกคนคือให้หมูสับแบบแน่นๆเลยรสชาติน้ำยำก็คือโซะอยู่นะทุกคนแล้วอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านเค้ก35 บาทคิวก็คือยาวเหมือนกันแล้วให้ดูความหน้าแน่นกับความครีมของเค้กบอกเลยว่าที่สุดทุกคนแล้วช็อกดูใบแก้วยักษ์ของร้านนี้ก็คือเดินผ่านไปแล้ว10คนเห็นคนถือไปแล้ว10คนหรือจะเป็นร้านบาร์บีคิวย่างรถเข็นของคุณลุงให้ feel ร้านบาร์บีคิวหน้าโรงเรียนเลยอะทุกคนเอาดีๆรู้เลยว่าทำไมปากน้ำอยู่ดีๆก็ถึง mass ขึ้นมาเพราะว่าแต่ละร้านคือมันน่ากินมากอะทุกคนตอนแรกก็กะจะมาเดินเล่นเฉยๆแต่ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเพียบแถมอิ่มท้องแบบจุกๆทุกคนต้องแวะไปกันแล้วนะ